น้องสาวพุ่มพวงขอพูดบ้างหลังไกรสอนนั้นขู่ฟ้องหนึ่งจักรวาลค่ะ ผ่านไปได้ด้วยดีกับคอนเสิร์ต ยี่สิบแปด ปี ดวงจันทร์หรือไม่ลับฟ้า เมื่อวันที่ สิบสี่ มิถุนายนที่ผ่านมาค่ะ แต่ดูเหมือนว่างานจบแต่คนไม่จบค่ะ ถึงแม้ว่าปุ้มไกรสอนจะชื่นชมคอนเสิร์ตว่าจัดได้ดี แต่ก็ยังยืนยันที่จะฟ้องร้องสองผู้จัดอย่างหนึ่งจักรวาลและท็อปสราวุธข้อหาละเมิดลิขสิทธิ์นั่นเอง พร้อมกับส่งหนังสือเตือนผ่านต้นสังกัด Workpoint อีกด้วยค่ะ ขณะที่ทางด้านของหนึ่งจักรวาลก็ได้ออกมาพูดครั้งแรกถึงประเด็นดังกล่าวว่าถึงพี่ปุ้มไกรสอนแสงอนันต์ก่อนอื่นผมต้องขอชี้แจงในการจัดงานครั้งนี้ผมมีเจตนาที่ดีเพื่อรำลึกถึงครูเพลงและเป็นประโยชน์ทางด้านการศึกษาแด่ศิลปินรุ่นต่อไปผมได้ปรึกษาหารือกับฝ่ายกฎหมายและผู้ใหญ่ในวงการแล้วว่าจะไม่กระทบสิทธิ์ของผู้ใดทั้งสิ้นอีกทั้งมิได้แสวงหาผลประโยชน์ใดๆจากการจัดงานในฐานะที่ผมนั้นเป็นศิลปินรุ่นน้องที่อยู่ในวงการบันเทิงผมต้องขอโทษด้วยที่ไม่ได้แจ้งให้พี่ทราบด้วยมีการเตรียมจากการหลายฝ่ายและเวลาที่กระชั้นชิดแต่ในกรณีที่พี่อ้างพี่พึ่งสาปแช่งตระกูลผมในทางกลับกันถ้าเป็นผมผมคงจะไม่ทำเช่นนั้นผมขอจบเรื่องนี้แต่เพียงเท่านี้แต่ถ้าพี่ยังรู้สึกไม่พึงพอใจผมก็น้อมรับการตัดสินใจของพี่ครับหนึ่งจักรวาลเสาธงยุติธรรมล่าสุดทางด้านของไก่จันจวงดวงจันทร์หรือน้องสาวของแม่พึ่งได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวค่ะโดยระบุว่ามีความรู้สึกมากมายในใจที่อยากจะกล่าวอยากขอบคุณพี่หนึ่งหนูเชื่อว่าสิ่งที่ทำให้พี่หนึ่งพี่ท็อปและทีมงานทุกๆคนที่มีส่วนร่วมผ่านพ้นอุปสรรคทางด้านจิตใจและทำงานให้กับผู้หญิงมหัศจรรย์ที่ชื่อว่าพุ่มพวงดวงจันทร์ได้สำเร็จโดยสมบูรณ์นั้นเพราะว่าพวกเรานั้นมีหัวใจเดียวกันคือทำเพราะรักศรัทธาและยกย่องเกียรติของพี่พุ่มพวงดวงจันทร์และทำแบบไร้เงื่อนไขใดๆทั้งปวงในวันซ้อมเรายกนิ้วสู้ๆแม้ในใจนั้นแสนจะเหนื่อยหน่ายกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นและนี่ก็คือข้อความที่ทางด้านของน้องสาวพุ่มพวงได้ออกมาพูดหลังไกรสอนนั้นขู่ฟ้องหนึ่งจักรวาลค่ะ